<laughs> เซนตาคลอส แซนดี้ แซนดี้
อยากกู้
จีเนียกู
ลุกขึ้นสิ
ลุกขึ้น
สวยไหม
ไป ไป
จะไปไหนเนี่ย
จะไป birthday คุณแม่ ไป ไปอยู่ไหน ซ้อมเต้น ไปเข้าไปในบ้าน มันลมโอ้โหโอ้โห
เอาไฟแช็กมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห
เอาไฟแช็กมา
ไปแล้วกรีดอีกแล้วกรีดอีกแล้ว กรีดอีกแล้ว กรีดอีกแล้ว
จึงจึงจางจึงจึงจางทำไม
ไฟแช็ก
เอา
ต้องเสียยังไงล่ะ
ตั้งแต่
ซิงกะลาเบลซิงกะลาเบล
กู
เดี๋ยว
ขอกิน
ยังไม่ได้เป่าเลย
ขอกินช็อกโกแลตนิดเดียว
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
ขอกินเพิ่นมักช็อกโกแลตกันแล้วเอ้าแม่
แม่กี่ปี
ช็อกโกแลต
แม่น่ะกี่ปี
5 ปี เอ้ยไม่ใช่10 ปี
ที่แรกว่าสิบ่ซื้อให้ดอก
พอแล้ว แค่นั้นแหละ
วันนี้เซอร์ไพรส์เพิ่นเอาไว้
มาเดี๋ยวหนูจุดเทียน
ใต้
ไม่ได้
เบาะรถ วันนี้เพิ่นไปเติมน้ำมันเพิ่นเลยพอ
โอ้
อ่ะ birthday กับแพรวาสุขสันต์วันเกิดนะแพรวาคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นคนดีของแม่เน่ๆเป็นคนดีของพ่อหน่อย พ่อก็รักแม่มากๆเน่ๆก็รักแม่
เอาร้องเพลงให้แม่สิ ร้องเพลงให้แม่ก่อน ร้องดี
หันหน้าไปทางนี้หัน
Happy birthday to you.
หน้า นู่น
Happy birthday.
ๆเอาถือให้แม่
แม่อยู่ข้างนอก
เอาถือดีๆมันจะไหม้เสื้อถือดีๆถือสองมือ
ถือสองมือ
ดับเลย
ยังร้องเพลงก่อนเอาร้อง
Happy birthday อ๋อมันดับอ่ะ อันนี้ไม่ดับ
อ๋อมันดับเหรอ
Happy birthday to
Happy birthday
ยังไม่
อ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดแม่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูเป่าเอง
เหรอ
เราพร้อมกัน โอเคแม่ไม่ให้แม่อธิษฐานเหรอ
อธิษฐาน
เอาไหม
อธิษฐาน
ลูก
จุดเทียนใหม่
ชุดนี้นะ
ลูกขอให้แม่อะไร
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
เหรออยู่กับลูกนานๆเหรอ
สุขสันต์
ใช่
สุขสันต์วันเกิดแม่วันนั้น
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ เมื่อกี้เกือบไปแล้ว
เมื่อกี้ลืมอธิษฐานโอ้ย เนาะโอ้ทำดีๆ
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุดท้ายวันเกิดแม่นะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
ค้าขายอะไร
ขายไส้กรอก
ครับ
แม่มีเงินเยอะๆใช่
เหรอ มีเงินเยอะๆแล้วจะทำอะไรคะ
อยู่กับหนูต่อ แรงๆ
อะไร
<laughs>
อยู่อีต่อไปกัน
ฮะ
อยู่หลายๆ
อยู่นานๆให้แม่อายุ
อยู่อะไร
อยู่ด้วยกัน
ยืน
นานๆ
ลูกก็จะเป็นกำลังใจให้แม่
ลูกจะเป็นเด็กดีไหม
เด็กดี
พูดเพราะๆเด็กดีค่ะ
เด็กดี เด็กดีค่ะ
รักแม่ไหม
รัก
รักแค่ไหน
เราแค่ท้องฟ้า
อยากเป่าตะเทียน เป่า เป่าทางนี้ ขอบคุณนะ แม่ก็รักลูกนะ
เออ
แม่ก็รักลูกนะ
หอมแก้มแม่ก่อน อืม
เดี๋ยวแม่เอาออกก่อน
ไปข้างนอกมันร้อน
ไปข้างนอกข้างนอก
ข้างนอกมันล่มพี่น้อง เมืองที่ล่ะเสียพา
Happy birthday to you.
ล่อง ล่องสุดล่องสุดเพราะว่ามืออื่นนี่สิไป
ไปเอาส้อมมาไปเอาช้อนมาตัก
สิไปเต้น สิไปงานคริสต์มาสโรงเรียนพี่น้องก็เลยแม่เพิ่นซื้อสูทให้
หนูอยากเอาช้อนอ่ะ
ก็เลยลองสูท เพราะว่าอากาศมันก็หนาวเนาะ
ออกไป
กิจกรรม วันเด็กวันคริสต์มาส
โอ้เดี๋ยวถอดต้องถอดชุดก่อนเดี๋ยวมันจะติดชุดแล้วมันเต้นไม่ได้
อุ้ยถอดถอดถอดก่อน เดี๋ยวไม่ได้ใส่ของใหม่กับเขาเนาะ เออถอดชุดก่อน
เดี๋ยวอายเขา
เดี๋ยวอายเขา
เพื่อนๆเขามีชุดใส่หมดเดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวเหลือแต่รางวัลพวงมาลัยให้เด็กๆ แม่
เดี๋ยวพวงมาลัยเพื่อน
บอกป้าป้านะนะ
บอกป้าป้านะนะ
บอกว่านั่นนะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
พวงมาลัยไหม
ขอหนูขอพวงมาลัยหน่อยค่ะ
พวงมาลัย หนูขอพวงมาลัยหน่อยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มืออื่นเพิ่นสิไปเต้นคุณครูบอกคุณแม่สามารถให้พวงมาลัย
ร้อนหัว
น้องๆได้นะเดี๋ยวแม่เพิ่นสิ
นี่ดูดิ
ไปเฮ็ด ตันคือลือด้วยพี่น้อง เอาบ่ได้
ขอพวงมาลัยทีขอพวงมาลัยจากป้าป้านานาทีหนูจะ
ขอพวงมาลัยนะคะบ๊ายบาย
จ้า
ไปเต้นอะไร
เต้นคือมาก
เป็นสาวแล้วพี่น้อง ตันคือลือ
กิน
อ้วนอ้วน โต
ไหนแม่ชิมด้วยเนี่ย
เอาเจ้าพวกพี่น้องเมืองโตสิทำแม่น่ะ
แม่ชิมแปลช้อนไหมแม่อีกอัน เอาช้อนแม่อีกอันนึง
แต่ว่ามากินช็อก
นี่แม่กินแต่สีขาวเลย
มากินช็อกโกแลตครับผมนี่ เพิ่นมักช็อกโกแลต
ปื๊ด
นี่นะ
ใส่เตยน้ำพุมบีน้ำพุมบีน้ำทำใบตาต้มนอนหนึ่งลาทำน้ำใบเตย ไม่ใช่มี
เพิ่นมักกินช็อกโกแลตเป็นชีวิตจิตใจ
ซ้อนซ้อน ปื๊ดเตี๋ยวร้อย
เบิ่งเสื้อผ้าเลิกเรียนมา กองอันเนี้ย
อืม อืมอร่อย
อาบน้ำเช็ดตัวออกเด้อแม่ต้มน้ำให้อาบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
กิน
ไม่ครับ
เดี๋ยวพ่อซักให้ เอาชุดนั้นไว้ดีๆ กะข
โอ้สมพ่อเพิ่นมักช็อกโกแลต
อขอบคุณทุก คอมเมนต์ที่อวยพรวันเกิดให้แพรวาเด้อพี่น้อง
ค่ะขอบคุณหลายๆ
พรใดที่พี่น้อง คอมเมนต์มาหรือส่งมากะขอให้คืน
ทั้งในเฟซในไลน์ล่ะพี่น้อง
พี่น้อง ครับผมกะขอให้พี่น้อง
แต่อาจที่บ่ได้อ่านเท่าใด
มีความสุขความเจริญเช่นกันกับที่อวยพรแพรวาเด้อพี่น้อง ทุกคนครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เอ็นดูครอบครัวเฮาเนาะ
อุ้ยแซ่บบ่เนาะเนี่ย
กิน ถ้านี่ไปน้ำนี่เว้ย
แม่จ๋ามีช็อกโกแลต
ก้อนละ 300-400พุ่น แต่ว่า ตาหน่อยหูนะตาหน่อยก็เลย ไปเซอร์ไพรส์ จะกินช็อกโกแลตเพิ่นเด้อสิเป็นเรื่องเด้อร่อยไหม ไป บ๊ายบายทุกคนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายป้าๆนะ